เราเห็นอะไรกับ
เฮ็ดได้ได้เกาะ
เด็กกับตาหนึ่ง
มาแล้วมานั่งถานลานลานสามคนพี่น้องว่าปลาหาเฮ็ดว่าซั่น กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุขุสุคนไม่ผู้ใดเนี่ย
มอยเพิ่นไป
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องแก้มบุ๋มอันนี้เป็นสิเป็นตาล
น้องไปเลยใหญ่
บ่าวตายสิแม่นเนาะ
บ่าวตายกับสนัดสองคน
กระตาบากใหญ่
เขาคือได้หน่อยเถอะเฮ้ย
จังแล้ว สนี่ผู้เดียว
ซะนี่ผู้เดียวพะน่ะ
ทุกคนก็ได้นี่เด้นี่เด้นี่ไข่ยี่ละโงก
ยาย อืม หั่นน่ะ
เฮ็ดละโง่ไปลงเตงให้เพิ่นเอา
อืม เพิ่นน่ะ
สองมีสองอัน
พอแกงเนี่ยพี่น้องเฮ็ดสมปี
โอ้ย งามมัน
แต่ว่าพ้นตกถือแล้วมันก็อยากอันนั้นเนาะเฮ้ยเนาะพ้นแห้งเด้
อยากเล่นเนาะ
แม่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องใครเปิดงาน
ให้เปิดมา
ขานาง
ให้เปิดหยัง
เอาตายบ่
เนี่ย ผู้สามคือก็อยู่ทางผู้พี่น้อง
อุ้ยอย่าไปหื้อพี่น้อง
บ่าวตายแล้วก็พอน้องแก้มบุ๋มแล้วก็พอน้องอนเนยพี่น้องเอ้ยผู้
ก็
จักหนังเว้าหยังกันดอก
พาไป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 
เอาข่าวดีมาบอกหลานสาวทั้งหาพี่น้องเอ้ยแต่แม่น้องแก้มบุ๋มกะอาม่าเบิดอัน จักสิว่าเบิดหยัง
เบิดครอบครัว
เพิ่นครอบครัวเลย
อาร์ตสี่มาพี่น้องเอ้ยรถอีห่างสีแดงเพิ่น
โคตรโหเนาะ
ใครแต่ลูกคนหน่อยนะโตหน่อยเนาะ
โอ้เฮามานะเฮามาเลยเฮาอยากไปถอนแขวลูกเลย
แม่
อื
มันคุยเบิดสามสี่เหลี่ยมเลย
ม อาร์ตสี่
อืม
คุยแบบคนแห้งมันจำมาเลย
มาพี่น้องเอ้ยรถเพิ่น รถอีห่างแดงเพิ่น
ตาสิป้าออกพร้อมกันเบิดแต่แถวบ่แขวนะ
โอ้ย มันใหญ่จืน
เอาแค่สองสามเหลี่ยม
สบายดีพี่น้อง
น้องคำนำโศก
สบายดี
สบายดีปะลุง
สุร้านสาวกูคืองามทะสู ผู้หลามันไปขอนอยู่ผู้หลาเบิ่นนะสู
แม่น
อืม อีผู้กกเด้
โอ้ยสบายดี
ไปเฮาอยู่กกเบิร์ดความงาม
เอฟ ซี แม่ตั้งแต่เนี่ยก็แม่น้องอันแก้มบุญเป็นเอื้อยนางชะนีบ่
เออ
<laughs> บ่แม่น บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นน้อง
เป็นอันผู้ทิศอันนางชะนี
เป็นคนที่สอง
แล้วก็ อ่าแม่น้องอเนยผู้ที่สามนางนัดผู้ที่สี่นางคำผู้ที่ห้า
ห้าคน
แม่หาสาม
อืมหาคน ได้ล้านออกมาอีกกับผู้ยิ่งอีกอืม
เป็นยิ่งสามหลาน
ยิงสาม
ยิ่งสามคนนะ
แม่
สงสัยพี่แหละจักสิพุ่นอยู่ในท้องเนี่ยบอกผู้ชายพี่น้องเอ้ย
อืมลาผมได้
หรือผู้อยู่ในท้องคนนั้นอีกบ่
สบายดีพี่น้อง
ยังอยู่ในท้องอีกพี่น้องเอ้ย
แม่ น้องบ่ได้นั่ง
บ่โทรศัพท์ไปยังเฮ้ย
บอแบบว่ามันมีสัญญาณมันดัง
อยู่ดีๆก็ดัง
เปิดเอง
มันมีสัญญาณอะก็ดัง
ซื่อๆ เฮาคิดว่าอีเกียวเห็ดตอนแบบแท้ของตัวเอง
เปิดกันดังเคยอยู่
แม่ไปผมว่าตายวะบอกว่าแม่อีเกียวอยู่บุ
สบายดีป่าลุง
ได้ลูกสาวมานำพี่น้องเอ้ย
เป็นรอย
เลี้ยงงัวอยู่กับอ้ายแม่มาส่วนเอา บ่ได้เอาลูกชายมานำเหมือนเอาลูกสาว มาพอได้หมู่ปากหมู่เว้า
หนทางบ่แม่นเปื้อนมาเปื้อนบ่
ว้ายบ่อยากว่าเลย้
เฮ ย
เป็นหยังก็ร้อยอันนั้นน่ะจะสอยบ่
บ่ หนทางแน่บ่นะ
แนวเล่นหนังมาใส่คอ
โอ้เบิ่งหาแม่ยายจื้อสิใส่เบิ่งเบิ่ง
เอาข่าวดีมาบอกหลานสาวทั้งหาพี่น้องเอ้ย
อุ้ยข่าวดียังเนาะบ่ะ
ข่าวดียังเนาะว่าซะ
โอ้เด้รอฟังอยู่เดียว
อยากฮู้เอ๊ะ
กลางให้แน่
ต้นไปยาว กลางเลย
เอาขายาวบ่เอาขายาวบ่ยาวสุด
<coughs>
ข่าวดีอีกแล้วเนาะสบายดีพี่น้อง
ป้าที่โทษหลานสาวกู ขายาวเลย
ขนาดให้ตัวผู้อยู่แค่นี้ โบมากันนางทินมาเหมือนชันลงนะลูก
อืม มากัน ลูกสาวล่า ปลาสิ
แบบนี้บอลอยมึงว่า
กำลังสิกางมุ้งนอนพี่น้องเอ้ยมันคือเป็นสะเลเกงนั่นน่ะวะ
จะจะคือคาหนึ่งคาคาหนึ่งคาสูง
ทางสุรสาร
มันสู้เลยนะ
เฮ้ยมันตัวได้สะเฮ้ย โอ้ยสนีเอ้ย
กลาง กลางตาแม่น้องบุ้มเลย
ไปเลยขาไป
โคตร
ขาเธอกา
กลางขาเดียวกับบ่คือหมู่
อ่าพี่น้องตั้งก่อนบาดนี่
ร้านสาว
อืม
อ่ะสบายดีไหมลูก
ไปนั่งเฮ็ดกี้กับไปเฮียงแม่แน่
เอาแม่สบายดีปะลูกลูกสบายดีปะลูก
อื
สบายดีปะลูกลูกละ
ม พี่น้องเอ้ยครอบครัวที่อบอุ่นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ้าวผู้ได้นั่นน่ะ
ตื่นแน่วะที่
ฮะ
ฉันตื่น
พี่น้องเอ้ยร้านเคยข่อย
อะไรนั่งนะนั่งมานั่งนี่มานั่งนี่
บุกฝ่าพ้นมาว่าสารแม่นบ่
แล้วอย่างขึ้นมานั่งเทิงอีกว่าขึ้นมา
ผ่าล่มผ่าพ้นมาหาน้องนาด มาหาขวัญใจพี่น้องเอ้ยคู่จิ้นแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด
มานั่ง มานั่ง
จ้ะอะไรยายเจ้าบ่ขาวน้ำบ่ยายเดี๋ยวนี้
ยังม่วนปาก ปากยังไม่คำหมาก อ่าบ่ได้ เลยเห็นอย่าบ่เข้ามา
เห็น กล่องฉันมันมาตรฐานเห็นหมดทุกรูขุมขนทุกซี่
สวัสดีเด้อจ้า
ป้าป้าเนี่ยยังบ่ได้ครบเลยพี่น้องยังพอใหญ่จ่อยก็ยังบ่เห็น
แม่
มา
ไปเลี้ยงงัว
นั่งอยู่เป้กับซา
เออซองเคยบ่บ่มากก็อย่าซองเคยนะ
โอเคหนังคู่
ให้ละเขานั่งในกูก็ได้ลูก
เลยมาพี่มาพี่มานั่งพี่
เอามานั่งพี่ร้อย
ยับเข้ามายับเข้ามา
ข่าวดียังเด้
มานั่งแค่
ยับเข้ามา
อยากหู
นอก
อย่าบังกันยับเข้ามาคำ
ได้ป่านนะเด้
ยับเข้ามาเลยยับเข้ามา
อู้ข่าวดีมา
อยากหูข่าวดีเด้อ้าตะหนังเฮียงกัน
นั่งนั่ง
โอ้ยน้องกันเนยกัน
อืมสะออนเด้อพี่น้อง
สวัสดีปะลุงงามๆเลยสวัสดีปะลุง ยับเข้ามาลูกยับเข้ามายับเข้ามายับเข้ามา
สะออน เห็นอยู่เห็นเบิดทุกคนอยู่
เห็นเบิดอยู่
ยับเข้ายับเข้า
เห็นเบิดเห็นเบิด
ได้แล้วได้แล้วสวัสดี
อืม
เห็นเบิดเฮาเบิ่งก็เห็นเบิด
มันใหญ่จื้นก็ถอยออกถอยขาวจ้ามีเสียงกระบู
น้องแก้มบุ้ม
ถอยไปถอยมาจักข่าวดีไปจังว่าอยากขับเขาไปเบิ่งจังที่แล้วเดียวนี่
จุบปะจะอึ บ่ จุบปะจะอึบ่
อืม
เอาข่าวดีมาบอกลุยตมมาพี่น้องเอ้ยกับลูกสาว
ข่าวดียังเด้ลุยตม้
โอ ยพี่น้องเอ้ย
มาลูกขึ้นมาน้องแก้มบุ๋มมามาพี่ลูก
อ่า
ไปแล้วแก้มบุ๋มเอ้ยเจ๊คือได้เงินหลายเจ๊
มานั่งใกล้น้องพี่นั่งใกล้น้องกันเนยเฮ้อ
นั่งใกล้น้อง
หืม
เจ๊คือได้เงินหลายแท้
พี่น้องเอ้ย
เป็นผู้เสียหายเขาดีใจ
จักสิหายภัยเอามาอ่านซื่อ
เอามาอ้างสิ
โอ้ยปัจจัยมานั่งให้ยังสนะ
สบายดีป่ะลุงเนี่ยบุ้มเอ้ย
น่าใช้ลูกแขวนะแขวก็เป็นตาย่านคือยามกว่าแขวกับบ่มี
อุ้ยงามงามลูกเถาบ่หายเถางามลูก
กล้วยเบิดมีแต่โตมันนี่มันเนี่ย
เอาสื่อนมให้เนยและคะแนน
ๆตาให้บาปลูกกูนะ
ตาเห็ดบาป
มันอยากให้ทอนอย่างเดียว
อุ้ยนางงามเลยลูก
หีบไปทอนค่ะมันจะทอนนั่น
มันอ่ะมันอยากทอนถ้าอยากทอนเบิดรถแม่เอ้ยมันว่ะ
ใช่ลูกกล้วยก็ได้ปัจฉิปจับนะมันจับบ่ได้มันรุด
ใส่จะรักกา
เฮาเจ็บเฮาน่ะเจ็บมือคันเฮาคุ้ยนะเฮาเจ็บเบิดมือมันแบบมันน้อยโพด
มันอยู่
มันหน่อยแล้วมันคมนะ
กินขนมร้ายนั่นแล้ว
อืม
เห็นบอตะก็บอกยำใบยำนี้อีกนะเฮ้ย
มามาตายยังมา
บางอันน้องหนักจะจะจ่อยนะบางหือคืออยู่ พี่น้องเอ้ย นะให้น้องหนัดก่อนก็แล้วกัน
อุ้ยดีใจหลายขอบคุณหลาย
แม่จื้นสิได้อยู่บ่เนาะ
ตื่นเต้นแห้งพี่น้องสิมาหอดคิวให้อยู่บ่เนาะ
แม่น้องอันนี้ก็ดีใจขอบคุณหลายๆเด้
นี่ไงจืดรุ่น
อ
โอ้ยย่ำบ่ได้เลยแม่ยาจื้น
มีคิวเสนี่พ่อพี่น้อง
ๆอืม หัวพี่จืด
ยืน ยืนกาย
โอ้ยยืนมาอีกแล้วพี่น้อง
อันเลย
ป้าเสียงหืบหืบ
โอ้ยดีใจแห้ง
อ่าแม่ยายจืดนี่ย่านแห้วอยู่เด้พี่น้องเอ้ยอืมย่านบ่ได้เด้แม่ยายจืดนี่
ย่ำบ่ได้เด้เนาะ
เพิ่มเอาน้ำแม่ลอย
แม่ยายจืดนี่ อ่าสิขอน้ำผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยส่วนว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ของห้องเฮาพี่น้องเอ้ยส่วนตัวนี้นะบ่ฮู้เจ้าของพี่น้องยัดไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้นคลิปหน้าตัวนี้นะแม่ยายจืดเอ้ยเห็ดบาปเด้อเด้อสู
มันได้แล้วแม่ยาจื้นเบิ่งไปเบิ่งมาบ่ได้เลย
อืมบ่ได้แม่ยายจืดนะ นี่ อ่ะโยกขึ้นทุกคน
ยกขึ้นทุกคน
มามายกขึ้นลูกละ
มามาลูกมา
นั่งลงก่อน
บ่าวตายก็บ่ได้
จ้า บ่ได้บ่ตายก็มานั่งซื่อๆเห็ดบาปมาสู้โอ้ย
อืม
เห็ดได้แหละ
อืม
อ่ะไผสิเว้าก่อน
เอาลองหนักว่าก่อน
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีทางโนเวย์
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งโนเวย์เด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
อวยพรเพิ่นก่อนอวยพรเพิ่นจังนำ
ให้มา หลายพันแหละเนาะก็ขอให้ได้หลายเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องไม่ค่อยได้หลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจดีสาธุ
อ่ะไม่น้อย
แม่น้องอันเนยก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งนอร์เวย์เด้
อ่าขอบพระคุณเพิ่นขอบพระคุณเพิ่น
อที่ฝากเงินมาซื้อนมนางอันเนยได้นี่นะ
เออ
ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งเด้อให้อันได้แต่เงินแต่คำคู่มือ
อยู่ดีไม่แห้งคือว่าอยู่ดีไม่แห้งคือว่าที่หนึ่ง
อยู่ดีมีแห้งได้ แม่นขอบคุณขอบคุณน้ำใจเพิ่น
เป็นฝากมาเป็นกำลังใจให้น้องๆเพราะได้
โดย
ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อบัตรเติมเงินเติมเติมเน็ตลงคลิป
พอดีแหละ
แม่น
บัตรนี่ก็ขอขอบคุณนั่นผู้ใหญ่ใจดีทางนอร์เวย์เด้อให้ร่ำให้รวย
หลาย
บ่ว่าการงานก็ให้ราบรื่นเด้อบ่ให้มีอุปสรรคใดๆเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆเด้อให้มาสำนี้ก็ขอให้ได้หลายกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่าพอแหละ สาธุ
สาธุเลย
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็งหาเงินหาคำก็ขอให้ได้หลายๆขอให้
สาธุเด้อเด้อ
มีแต่เงินแต่คำหาหยังก็สาธุ
ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาที่เอาเงินให้เฮาเนี่ยเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแฮง
บอกบ่เป็น
เด้อเออเด้อสาธุ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่เฮาก็ได้รับ ที่ได้เมตตาครอบครัว ทั้งหาสาวก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
อ่าขอขอบคุณหลายๆเด้อแม่ยาจื้นบ่ได้ก็ดีใจแฮงที่สุดที่สุด
ยายจื้นก็สิลำ
ให้เป็นห่มโพห่มไส้ให้ความเจริญก้าวไปเมื่อหน้าความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้มีโรคภัยอะไร
สู้ ก็อยากว่า
ก็ให้มันสิ้นไปบ่ให้มัน ให้ผ่านไปเลยบ่ให้ถือหยัง
แม่ แม่แม่สาธุเด้อเออเด้อ
แม่นสาธุ
สู้เก็บผลละร้อยละร้อยเอาไปให้ลาว
ได้
บ่เก็บก็ได้
ว่าเล่นได้พี่น้องเรื่องแทงเงินน่ะก็ซื้ออยู่ซื้อกินนะครอบในครัวเลย
บ่เก็บก็ได้ เออ
ซื้อบัตรเติมเงินซื้ออ่าเอาพริกแป้งนัว
ดีใจแล้วจำนี่ก็ได้
เนาะ แม่น เฮาก็ดีใจเป็นครั้งแรกที่ได้รับเงินจากเอื้อยหักทางนอร์เวย์มา เพิ่นก็มีน้ำใจ เนาะให้น้องๆได้เป็นกำลังใจว่าซั่นซะสู่ต่อในสถานที่การงานของทุกๆคนแล้วก็ขอให้เอื้อย
ขอบพระคุณหลาย
เลย
อยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจนเอื้อยเด้อ
ๆร่ำรวยร่ำรวย
อ่ะบ่เว้าหลายเฮาก็เว้าบ่ค่อยเป็น
แม่นเนาะก็มีแต่ละขอบคุณเพิ่นนั่นแหละ
มีแต่ขอบพระคุณหลายๆ เฮาก็บ่มีหยังสิตอบแทนนะมีแต่
คำขอบคุณ
ความหักความแพงความเคารพนับถือแล้วก็คำขอบคุณความอวยพรเนาะเอื้อยเนาะ
โด
โอ้ยลาวนั่นลาวหายแน่นี่กันจะมาลาวสิได้บุญ
ย
อืม
ได้บุญนั่นแหละเอื้อเพื่อเผื่อแผ่เนาะได้
ได้บุญ
แม่น
แบ่งได้ปันเนาะ
เพิ่นมักซอยคน
โอ้ย
สิบนาทีพอดีป้าเรียนละซอยนะเป็นตาสะอ่อนได้เว้าแล้วก็ได้ อื้อเรียนละซอยอยู่ตาสะอ่อน
ลูกแต่หลานว่าเต็มหนึ่ง
มีแต่ผู้หน้าผู้เพอเวอร์ปะลุปะลอยอยู่
ลูกหลานก็มีแต่ผู้หญิงหลายสาย
อืมตายเอ้ย ให้มันได้ผู้ชายนะเจ้า <laughs> รอรุ่นนำกันพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันว่าสิอีหยังซ้ำเป็นไม้ครับผู้ชายแล้วบ่ จีบกันก็บ่ทันได้ติดซ้ำบ่
เอาพี่เอาพี่เอาพี่ละ
อ่ะซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายอย่าห่าง เฮาก็ได้เอาหน้าที่มาเฮ็ด
มีบ่ลูก
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วบัดนี้ก็สิไปทางใดต่อก็ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยสบายดี
สบายดี